จุนครับเป็นไงบ้างลูก จุนครับเป็นไงบ้างครับ คิดถึงจังเลยดีขึ้นยังครับลูก เดี๋ยวป๊าป๊าไปหาซื้อขนมไปให้นะ โอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวป๊าป๊าไปหาซื้อขนมไปให้โอเคไหม โอเคไหมลูก หืม โอเคไหมเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อขนมไปให้ กินขนมป่ะ กินขนมป่ะ หืมกินขนมไหม กินขนมไหมครับคุยกับป๊าสิ คุยกับป๊าก่อนเร็ว ดูตูนอะไรอ่ะลูก คุย FC เร็วทักทาย FC ก่อนเร็วทักทายแม่แม่ก่อนเร็ว ก็ดีทักทาย FC ก่อนเร็วลูก ทักทายแม่แม่ก่อนเร็ว ทักทาย FC ก่อนเร็วลูก จุนครับ ไม่ร่าเริงเลย ดูจากการ์ตูนเนี่ย ตื่นเช้าไปไหนตื่นข่าวตื่น6 โมงเลยเหรอ นอนตี 2ตื่น6 โมง ตี 3ตื่น6 โมงเลยเหรอลูก จุนกินข้าวยัง ไงกินข้าวยัง กินข้าวยังครับ <laughs> โอ้ยเป็นไรปวดหัวปวดหัวโอ้ยปวดหัวโอ้ยปวดหัว ปวดหัวเหรอ ปวดหัว ปวดหัวนะครับ หายยังครับ <coughs> หายยังครับ ฮะปวดหัวเหรอ ตีหัวทำไมครับ <laughs> ตีหัวทำไมคุย ก็ ปวดหัวทำไม พุงออกแล้วพุงออกแล้วลูก เป็นอะไร อะไรเป็นอะไรลูกเป็นอะไร ดิ้นเลยนอนดิ้นเลยเหรอ นอนดิ้นเลยเหรอ อ่า นอนตีลังกาเลยเหรอครับเดี๋ยวป๊าไปหานะตอนบ่ายๆ เดี๋ยวป๊าทำงานก่อนนะ เออ รีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวโดนมือไม่เจ็บมือแล้วเหรอ ว่าน ว่าน มา ว่าน ว่านมาคุย FC ก่อนแล้ว ฮะอะไร ฮะอะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ หายปวดหัวยังครับลูก อย่าไปจับอะไรนะดูดิครับตีครับซน ซนมากเลยตื่นแต่เช้าแล้ว FC ครับดูงัดนู่นแล้ว FC ดู งัดนู่นแล้ว โอเคนะลูกเดี๋ยวป๊าไปหาตอนบ่ายนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสิก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป้าก่อนเร็ว บ๊ายบายโอเค เก่งมากเลยลูกป้า โอเคบ๊ายบาย โทรหาอาม่าครับนะก็ อาการก็เริ่มดีขึ้นครับอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ได้ใกล้มือหมอแล้วก็หมดห่วง นะครับเมื่อคืนนี้ไม่หลับไม่นอนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่หลับไม่นอนเลยนะครับ อาม่าบอกว่าไม่หลับไม่นอนเลย เพราะว่าน้องตื่นมา ประมาณ5 ทุ่ม หลับ2 ทุ่มตื่นมาประมาณ5 ทุ่ม นอนทีตี 3นะครับนอนทีตี 3แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็6 โมงเช้า ตอนนี้ก็ยังไม่หลับเลย นะครับเดี๋ยวน้องกินข้าวกินยาก็คงจะหลับแหละครับ นะแต่ก็ดูแล้วร่าเริงขึ้นครับ ร่าเริงขึ้นแล้วก็ อัธยาศัยดีขึ้นนะครับร่าเริงขึ้น เล่นได้ แล้วก็ ทุกอย่างไปทางที่ดีนะครับก็ถึงมือหมอแล้วโรงพยาบาลที่เก่งนะที่ครับคุณหมอนี่เก่ง แล้วก็ยาค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ นะเมื่อวานนี้ตอนที่ไปโรงพยาบาลคือน้องร้องตลอดทางเลยงี่เง่า แล้วก็ดิ้นนะครับอยู่ไม่นิ่งร้องนะครับเมื่อวาน แล้วก็อ้วกกลางทางแต่ตอนนี้อาการนนจุนดีขึ้นแล้วเดี๋ยว นะครับอาการของนนจุนดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนขอบคุณ FC ทุกคนนะครับขอบคุณ FC TP ขอบคุณ FC ลุงป้านะครับที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจนนจุน นะครับก็เลยสายตรงนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมก็คงจะเข้าไป นะครับช่วงบ่ายๆคงจะเข้าไป นะครับช่วงเช้าคนมันเยอะที่โรงพยาบาล คนมันเยอะนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเข้าไปช่วงบ่ายๆเนาะ จะเดินทางไปหาลูก นะครับแล้วก็ซื้อขนม ซื้อของเล่นไปให้ลูกนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจลูก นะครับวันนี้นะครับหน้าทางคงจะไม่ได้กลับบ้านน่าจะอยู่อีกคืนหนึ่ง คุณหมอน่าจะให้อยู่อีกคืนหนึ่ง นะครับคุณหมอน่าจะให้อยู่อีก1คืน ก็คงจะไม่ให้กลับบ้าน นะครับดูจากทรงแล้วคือหลักๆต้องนอนส่งน้อย2คืน นะครับแต่ อย่างน้อยมานอนประมาณ2คืนค่าห้องที่โรงพยาบาลนี้นะครับค่อนข้างที่สูง แต่ดีครับน้องมีประกันนะครับน้องได้ คือจะทำประกันไว้ให้กับน้อง ประกันก็แพงแพงนะครับทำประกันต่อปีหลายหมื่น 60,000 50,000 แพงครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้หน่อยนะครับต้องใช้นิดนึง นะครับดีครับมีประกันไว้ทำประกันไว้ให้กับนนจุนแล้วก็เชื้อพัดคนละฉบับ นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่เชื้อพัดก็คงจะไปเยี่ยมน้องครับ ได้นัดกันไว้เดี๋ยว จะไปเยี่ยมน้อง นะครับ วันนี้ก็คุณยูก็ดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับคุณยูเขาดูแลอยู่ นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้มานะครับ ก็คงจะ ไม่รู้จะขอบคุณ FC ยังไงที่ เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มานั่งไล่ดู แล้วก็ให้กำลังใจนนจุนเยอะมากๆนะครับเพราะว่า ทุกเช้ามาเนี่ยนนจุนจะต้องลงมาทำคลิปกับป๊าป๊าแล้ววันละคลิปวันละคลิปก็คือมานั่งคุย FC กินข้าวเล่นนู่นเล่นนี่ร่าเริงแจ่มใส ให้กับ FC ได้เห็นให้ FC ชื่นใจ นะ <coughs> ครับ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นน้อง 2-3 วันอาจจะเห็นอีกแบบหนึ่ง ที่มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มแขน <laughs> นะครับ ก็คือนอนก็นอนไม่หลับผมก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับดิ้นไปดิ้นมาหลับตีสองหลับตีสองฝ่านะครับนอนตีสองฝ่าตื่น7 โมง ก็นอนไม่ค่อยหลับนะ ลูกนอนโรงพยาบาลเราอยู่นี่เราจะมานอนหลับได้ยังไงนะครับมันก็ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดเรื่อยเปื่อย นะครับก็อยากให้ลูกหายไวๆนี่ครับคือหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่เคยรู้เลยนะ ตอนที่เราเป็นลูก แต่ตั้งแต่เรามีลูกขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าโอ้พ่อแม่เขาเลี้ยงเรามาแบบนี้ เขาห่วงเราแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองคำที่ว่าพ่อแม่เป็นห่วงเรา นะครับโดยที่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเป็นพ่อคนเนี่ยเราได้รู้ ลึกซึ้งตรงนี้มากขึ้นนะครับนะ โอเคพี่ครับนะก็อัปเดตอาการของนนจุนนะครับก็ดีขึ้นแล้วครับขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ